สวัสดีสวัสดี มาอีกแล้ว คราวนี้มาในรูปแบบของเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ การดู YouTube หรือการดู YouTube เกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์เยอะๆ มันก็มีความฝัน แต่ด้วยเห็นไหม ความฝันอยากได้เครื่องเสียงเล็กๆ แต่ว่าเงินทุนไม่อยากจะใช้เงินทุนมาก ก็นำเอาไม้ตู้เสื้อผ้าเก่าๆ หลังจากที่น้ำท่วมปีห้าสี่ มันก็ผุพังไป ส่วนหนึ่งที่ใช้ได้ เนี่ยเห็นไหม หูจับไม่ใช่อะไรนะ หน้าต่าง เนี่ย มันเป็นขยะนะ ไม่มีใครเอามาใช้หรอก แต่เราก็มาดัดแปลง เป็นชั้นขึ้นมา แล้วนำแอมเก่าๆ power เก่าๆ ซึ่งรื้อมาจากรถ ส่วนมากก็ไม่ใช้แล้ว ก็มาแก้ไขสักหน่อย ก็ลองเอามาประดิษฐ์ประต่อ เนี่ย นี่เห็นไหม ง่ายๆ ไม่รู้จะดังไหม เสียงจะเป็นยังไง ก็เอามาลองดูด้วยความอยากรู้ อยากเอาวิชาเก่ามาทำสิ ว่ามันจะสำเร็จไหม ต่อไปต่อมาก็มีสามชั้นด้วยกัน ตัวนี้คือ power amp ตัวนี้ เอาไว้ขับกลางแหลม ก็ไม่ได้มีกำลังมากหรอกครับ ก็พอใช้ได้ แต่มันเก่าแล้ว เก่าซื้อตัวใหม่มาเปลี่ยนทีนี้ จะทิ้งก็เสียดาย ก็เอามาทำแบบนี้ ตีตู้ไม้เก่า ตู้เสื้อผ้า ชิ้นไหนไม่ดีก็ทิ้งไป ชิ้นไหนดีแล้วก็ตัดประติดประต่อ แล้วก็หุ้มด้วยพรม ก็ ก็พอดูได้ มันจะดูไม่น่าเกลียดมากนัก ดูที่เนี่ย เต็มไปหมดรูเขาเจาะอะไรเนี่ย นี่น่าจะเป็นตู้ ตู้ไอ้ชั้นบนของตู้เสื้อผ้า ก็เอามาวางแอมวางปีได้ เนี่ยครับ ไม่ต้องลงทุนเยอะ ส่วนข้างบน หัวใจหลักก็คือ นี่ไม่ต่ำกว่าสิบไม่น่าจะห้าหกปีแล้วแหละสิบปีแล้วแหละ ซื้อมาจากพี่เขา พี่เล็ก พี่เล็ก ซื้อมาจากพี่เล็กเขา เน็ตบุ๊ก เนี่ย ยังใช้ได้นะครับ นี่หลายปีเลยนะ เขาก็ไม่เสีย ยังใช้ได้ดี เน็ตบุ๊กครับชุดนี้ชุดเล็ก mini mini netbook อ่า งานในห้องงานใน ภายใน ใช้ตัวนี้ได้คุมห้องประมาณหนึ่งได้ดี พอได้ครับพอได้ เนี่ย ถึงมันจะเก่า แต่เราก็ใช้ได้นะเอามาประดิษฐ์ประต่อแก้ไข มาดูข้างหลังครับหัวใจสำคัญ อย่าถามนะว่าต่อยังไงผมลืมไปแล้วมันนานแล้ว เกือบสิบปีเลยนะ เนี่ยเห็นไหม ซื้อคอมพิวเตอร์มาคอมพิวเตอร์ตัวไหนที่มันเสีย แล้วก็โยนทิ้งขายมั่งรถของเก่ามาเอาไปขายมันไม่ใช่ ตัวนี้มีประโยชน์มาก เขาจ่ายไฟ ห้า โอ้มันมันมีหลายสายแล้วก็เอาสายที่เราต้องการเนี่ย จะเอากี่วัตต์กี่โวลต์นะ มันจะมี อ่าชุดนี้ กินไฟเท่าไหร่ชุดนี้กินไฟเท่าไหร่เนี่ยตัวยึดก็จากเขานั่นแหละ คอมพิวเตอร์เก่านั่นแหละ เนี่ยเจาะหอกล็อกเล็กอะไรให้มันเอาพออยู่ อ่าแข็งแรงดี ใช้ทั้งสองตัวนะ เนี่ยไม่ต้องไปซื้ออะแดปตงอะแดปเตอร์หรอกตัวนี้ของเก่าสามารถ เอามาใช้ได้เพราะมันออกสายมันมีหลายชุด สายตัวนี้นะ ถ้าใครสนใจก็ลองศึกษาดู มันมีทั้งสามโวลต์ห้าโวลต์ มีมีมีครบมีสิบสองโวลต์อ่ามันมีหลายชุด แต่แต่แต่รายละเอียดเนี่ยจะต้องไปศึกษากันดูเห็นไหม ผมต่อไว้จำไม่ได้แล้วแหละไม่รู้สายอะไรเป็นสายอะไร เนี่ย เห็นไหมบ้านๆทำแบบไม่ได้สวยงามนะแต่พอฟังได้ สายนี่ก็ไม่ใช่สายอะไรนะสายลำโพงเนี่ย สายแลน ข้างในมีหลายเส้น เราก็ดัดแปลงมาใช้ได้มันไม่จำเป็นจะต้องปุ๊บเป็นสายเครื่องเสียงที่มีราคาแพงมันไม่จำเป็น เราทำแค่ฟัง พอฟังได้ อ่าไหม การซื้อเครื่องเสียงไม่ใช่ว่าไปลงทุนซะแบบ คุณจะต้องซื้อไอ้นู่นยี่ห้อนี้อีนั่นไม่ไม่ต้อง ประหยัดได้ประหยัด นะ เนี่ยแต่เราต้องมาทำเอง ส่วนตู้ ก็ใช้ตู้เห็นไหมทั้งนั้น ตู้เสื้อผ้าเก่าทั้งนั้นเอามาจับแปะตัวนั้นซื้อมาชุดหนึ่งแกะจากตัวนู้นมาใส่ลำโพงชุดนั้นเป็นของรถนะ ใช้ในรถก็มาต่อตู้ทำเสียงกลาง แล้วก็ไอตัวแหลมๆน่ะเอาไว้เป็นชุดกลางแหลมข้างบนนั่นน่ะ ตัวนี้ก็เหมือนกันทำจากตู้เสื้อผ้าเก่าไม้ช่วงน้ำท่วมไม้เยอะ แล้วก็ไปดูสูตรในคอมพิวเตอร์ ใน Google จะเอาสูตรอะไรล่ะแล้วก็มาทำเองมาประติดประต่อเจาะปุ๊บปั๊บ ตอกยึดกาว โอ้ยาให้แล้วก็เอาเนี่ย ผมหุ้มซะหน่อยก็ก็มันไม่ดูไม่ดีก็ยังพอฟังได้พอฟังได้ จังใช้งบน้อย งบน้อยทำไงได้ ไหมครับไม่ต้องไปซื้อ แต่เราต้องช่าง ต้องเป็นช่างหน่อยนะ ช่างคิดช่างทำช่างหาศึกษา ว่าสูตรลึกเท่าไหร่ต้องใช้ท่อนี่ท่อสี่นิ้วนะ ท่อ พี วี ซี สี่นิ้วนะข้างล่างกี่นิ้วเขามีสูตรให้ แล้วก็มาเจาะประติดประต่อซะเออนั่นตัดสั้นเท่าไหร่ห้องอัดเท่าไหร่เฉียงมุมเท่าไหร่ข้างในมันจะเป็น มันจะเป็นสองห้องนะ เนี่ยข้างในครับ ก็นี่แหละด้วยความอยาก เอา ฟังเสียงดูฟังเสียงดูทีนี้